So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สามร้อยหกสิบสาม มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สามร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็คือ อัปเดตความคืบหน้าของไบรท์วินและอัปเดตงานของน้องๆในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้พี่ชมจะมาอัปเดตความคืบหน้าของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนได้ฟังกันสักหน่อยนะคะ คือหลายๆคนที่เล่น IG กับทวิตอาจจะรู้แล้วล่ะว่าตอนนี้น้องๆมีงานอะไรกันอยู่บ้าง แต่คนที่ไม่ได้เล่นทวิตกับ IG อาจจะยังไม่รู้ พี่ชมก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้ทราบกันสักหน่อยค่ะ คือเมื่อหลายวันก่อนน้องไบรท์ของเราได้ไปเป็น guest พิเศษให้กับน้องณนนท์ที่งาน Cat Expo เก้า ด้วยค่ะทุกคน ในงานวันนั้นน้องไบรท์ได้ไปโชว์สองเพลงด้วยกันค่ะ ซึ่งเพลงแรกที่น้องนำไปร้องก็คือเพลงขั้นกู เพลงนี้น้องไบรท์ได้โซโล่กีตาร์อย่างเท่เลยล่ะค่ะทุกคน และอีกเพลงก็คือเพลง Sad Movie ที่น้องไบรท์ร้องร่วมกันกับน้องณนนท์ค่ะทุกคน งานนี้เป็นงานที่น้องแต่งตัวชิลมาก แต่ดูหล่อมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วงานนี้น้องก็ดูมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะที่ได้ไปร่วมแจมกับน้องณนนท์ด้วย เพราะพี่น้องคู่นี้เขาสนิทกันมากๆและไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ แล้วตอนท้ายๆก่อนจะลงเวทีไปน้องณนนท์ก็แกล้งพี่ไบรท์ได้น่ารักเชียวค่ะทุกคน
วันนี้
วันนี้
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ทุกๆคน
ทุกๆคน
ที่มาดูเรา
ที่มาดูเรา
ในคอนเสิร์ตวันนี้
ในคอนเสิร์ตวันนี้
และต่อไปนี้
และต่อไปนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และต่อไปนี้มึงจะเลิกได้หรือยัง
ค่ะ เห็นแล้วทำให้รู้เลยนะคะว่าพี่น้องคู่นี้เขารักและสนิทกันมากขนาดไหน แล้วจังหวะที่เห็นภาพน้องทั้งคู่กอดกัน มันดูเป็น feel แสดงออกให้เห็นชัดเจนว่าเป็นพี่น้องที่รักกันมาก คือสีหน้าน้องไบรท์ตอนกอดน้องณนนท์ไม่มีอิดออดไม่มีเหนียมอาย คือกอดแบบสนิทใจไม่ต้องกลัวคนชง เพราะเขารักกันแบบพี่น้องจริงๆอยู่แล้ว แต่ทำไมฉันรู้สึกว่า feel มันแตกต่างจากตอนที่ไบรท์กอดกับน้องชายคนสนิทเลยล่ะคะทุกคน คือกอดน้องชายคนสนิทให้ความรู้สึกเหมือนกอดคนที่ตัวเองรักสุดหัวใจแล้วดูเหมือนไม่ค่อยกล้าแสดงออกมากเท่าไหร่ เพราะกลัวโดนแซวอะทุกคน คือบางคนมองอาจจะคิดว่ามันไม่แตกต่างกันเลย แต่อีฉันมองปุ๊บรู้สึกว่ามันแตกต่างยังไงไม่รู้ค่ะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าสายตาอีฉันเป็นสายตาของคนขี้ชิปมั้งคะ ถึงได้มองและรู้สึกว่าคนพี่กอดคนน้อง มันมีรังสีของความรู้สึกพิเศษแผ่ออกมาด้วย มีใครมองแล้วรู้สึกมันแตกต่างเหมือนพี่ชมบ้างไหมคะ ค่ะในงานนี้รูปที่ fan club ถ่ายน้องไบรท์ออกมามันมีรูปที่ทำให้มองเห็นรอยสักตรงหลังแขนซ้ายขวาของน้องด้วยนะคะทุกคน หืม แสดงว่าน้องไปสักเพิ่มมาแน่ๆค่ะ แล้วดูคำที่น้องไปสักเพิ่มมาสิคะ คือคำนี้มันมีความหมายว่าสุขุมรอบคอบไตร่ตรองและอยู่เป็นค่ะทุกคน ซึ่งมันด้านไปตรงกับลักษณะของคนในสเปคของน้องวินตอนที่น้องตอบในรายการถ้าหนูรักพี่จะรักปะค่ะทุกคน
ที่รู้สึกว่าดึงดูดสำหรับวิน
ชอบคนที่อยู่เป็นเออคือคือตลกได้
อยู่เป็นคือแบบ
นิ่งๆได้สุขุมได้คือ
เนี่ยพออีกคนบอกว่าชอบคนแบบนี้แบบนี้ อีกคนก็ไปสักคำนี้ไว้บนร่างกาย แล้วจะให้ shipper คิดยังไงคะทุกคน ก็ ship กันไปตามระเบียบนะสิคะ จริงไหมคะทุกคน ค่ะและตอนนี้น้องไบรท์กำลังจะมีเพลงร่วมกับโบกี้ไลออนในโปรเจกต์ บี เอ็กซ์ บี Bowie Lion X Bright Live Session ด้วยนะคะทุกคน โอ้ยจากวันนั้นวันที่น้องเราได้ฟังเพลงของพี่เขาแล้วอินจนร้องไห้ออกมา สู่วันนี้วันที่น้องจะได้มีผลงานเพลงร่วมกับพี่เขาแล้ว คือสองคนนี้เป็นนักร้องเสียงคุณภาพทั้งคู่เลย แล้วได้มาร้องเพลงร่วมกัน รับรองเพลงจะต้องออกมาเพราะมากแน่ๆ คือการได้ฟังสองคนนี้ร้องเพลงร่วมกัน มันคงเหมือนได้ปลดล็อก skin หูทองคำกันเลยล่ะคะคุณขา คือรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่น้องของเราได้ร่วมงานกับศิลปินที่เก่งๆทั้งนั้นเลย ล่าสุดพี่ชมเห็นน้องไบรท์ฟอล ไอ จี ของน้องเจฟซาเตอร์ด้วยนะคะ แล้วน้องเจฟซาเตอร์เองก็ได้ฟอล ไอ จี ของน้องไบรท์ด้วยเช่นกัน คือไม่รู้ว่าวันข้างหน้าน้องไบรท์ของเราจะได้ร่วมงานกับเจฟซาเตอร์ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าได้ร่วมงานกันจริงๆก็คือปังมากเลยทีเดียว เพราะน้องเจฟเองก็เป็นศิลปินที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยล่ะค่ะค่ะ ส่วน เอ็ม วี เพลงของน้องไบรท์และโบกี้ไลออนจะปล่อยในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ รอติดตามกันเลยนะคะทุกคน ค่ะ ตอนนี้น้องไบรท์ก็ใกล้จะปล่อยคอใหม่ของแบรนด์ Astro Stuff ของน้องแล้วนะคะ แล้วน้องก็ได้ quote tweet ของแบรนด์ตัวเองมาลงที่ไทม์ไลน์บน Twitter ของน้อง เพื่อโปรโมทคอใหม่ด้วยค่ะทุกคน แล้วน้องก็ได้ใส่แคปชั่นว่า คอลเลกชันนี้คือคอลเลกชันที่ชอบและตั้งใจทำมาก อยากไปถ่ายด้วยที่สุด แต่คิวดันไม่ได้พอน้อง quote tweet มาที่หน้าไทม์ไลน์ปุ๊บ เจ้าคนน้องก็ได้มากด fav ทวิตนี้ของคนพี่ด้วยค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าถึงแม้พวกเขาจะเงียบๆไปหรืองานยุ่งมากแค่ไหน แต่พวกเขาก็ support กันและกันอยู่เบื้องหลังตลอดเลยล่ะค่ะ ค่ะและวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ สี่หนุ่ม เอฟ โฟร์ ก็จะมีงานเอเชียทัวร์ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ค่ะทุกคน และเด็กๆจะเดินทางกันในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือเวลาบ่ายสี่โมงครึ่งนั่นเองค่ะใครสะดวกก็สามารถไปส่งน้องๆที่สนามบินสุวรรณภูมิกันได้เลยนะคะ ค่ะและเมื่อวานทางค่ายก็ได้ประกาศวันงาน จี เอ็ม เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบสาม ออกมาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งงานจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้นะคะ และทางค่ายเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมงานในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ เวลาเที่ยงทาง Facebook ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะทุกคน ส่วนใครสนใจและอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมที่แน่ชัดก็สามารถเข้าไปดูได้ในทุกๆช่องทางของทางค่ายได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวงานนี้เรามารอลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าน้องๆจะมีซีรีส์เรื่องอะไรและได้เล่นคู่กับใครกันบ้าง เพราะตอนนี้มีนางเอกมากฝีมือระดับต้นๆของเมืองไทย ที่อยู่นอกค่ายมาร่วมงานกับทางค่ายเจมเยอะมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีนางเอกมากฝีมือคนไหนได้เล่นคู่กับน้องๆเราบ้างนะคะ และที่สำคัญเรามารอลุ้นไปด้วยกันค่ะ ว่าปีหน้าน้องๆเราจะมีซีรีส์คู่กันอย่างที่พวกเราเฝ้าใฝ่ฝันกันไว้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตงานของน้องๆให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีก พี่ชมก็จะแวะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ